New Honda Forza 350 Road Sync รถบิ๊กสกูตเตอร์ที่กำลังเป็นกระแสอย่างมากในตอนนี้ แน่นอนว่าด้วยภาพลักษณ์ของตัวรถ ครั้งแรกที่หลายๆ คนเห็นนั้น ก็ต้องคิดกันไปถึงการใช้งานสำหรับการออกทริป เดินทางกันไกลๆ ขับขี่กันในถนนโล่งๆ แต่กับการใช้งานในชีวิตปกติประจำวันล่ะ เจอรถติดๆ จะขี่ไหวไหม มุดกันได้สะดวกหรือเปล่า หรือคนที่ไม่สูงมากจะขี่ไหวไหม ครั้งนี้ GreatBiker จะพาไปค้นหาคำตอบด้วยกันเลยครับ ประเด็นแรกที่เราอยากนำเสนอก่อนเลยก็คือ New Honda Forza 350 Road Sync นั้น มีการออกแบบตำแหน่งหม้อน้ำให้อยู่ด้านหน้ารถทำให้จุดศูนย์ถ่วงโดยรวมของตัวรถนั้นอยู่ที่บริเวณนี้ ซึ่งถือว่าเป็นจุดศูนย์ถ่วงที่เป็นธรรมชาติในการขับขี่ ประกอบกับแฮนด์บาร์ของตัวรถที่ออกแบบมาค่อนข้างกระชับทำให้สามารถพลิกรถในความเร็วต่ำได้ไม่ยาก และถึงแม้ว่ารถจะมีมิติที่ใหญ่โต และหนักกว่ารถมอเตอร์ไซค์ปกติทั่วไป แต่เวลาที่เราขี่กันจริงๆนะครับ จะพบว่าตัวรถมันไม่ได้หนักเลยแต่อย่างใด เพราะถือว่า balance ของตัวรถรุ่นนี้นั้น ออกแบบมาสำหรับการขับขี่ในความเร็วต้นถึงกลางได้ดีมากเลยทีเดียว ประเด็นต่อมาก็คือในเรื่องของอัตราเร่งในย่านความเร็วต้น เครื่องยนต์ ESP Plus ลูกใหม่ของรถคันนี้นั้น ออกตัวได้อย่างทรงพลัง แต่ก็ไม่กระชากมากจนคุมคันเร่งยากแต่อย่างใดครับทำให้มันเกิดความพอดีในการขับขี่ในชีวิตประจำวัน หรือการที่จะต้องเจอกับรถติดๆที่เราต้องไปไปหยุดหยุดแล้ว ก็ไม่รู้สึกเหนื่อยกับการเปิดคันเร่งแต่อย่างใด เรียกได้ว่าค่อนข้างจะเชื่องมือเลยทีเดียว หรือจะเป็นจังหวะที่จะต้องเปลี่ยนความเร็วแบบกระทันหัน ก็สามารถสั่งได้ดั่งใจ ตรงนี้เองครับ ถือว่าจะช่วยให้เราขับขี่ในเมืองได้สนุกมากๆ ส่วนในเรื่องของการมุดในที่แคบๆนั้น แน่นอนว่ามิติของตัวรถขึ้นชื่อว่า Big Scooter ว่ากันตามตรงมันก็ใหญ่กว่ารถเล็กๆทั่วๆไปอยู่แล้ว แต่หากเราปรับตัวให้คุ้นชินสักพัก มันก็พอจะมุดจะซอกแซกกันได้ไม่ยากครับ เพราะว่าตัวรถไม่ได้ยาวหรือกว้างมากจนเกินไป แม้ว่ามันอาจจะไม่สามารถมุดได้สุดๆ เท่ากับรถเล็กๆก็ตาม แต่ในสภาพการจราจรที่ติดขัด ก็สามารถมุดสามารถขี่ไปได้เรื่อยๆอยู่ โดยไม่เครียดแต่อย่างใด สำหรับในประเด็นเรื่องของความสูงของผู้ขับขี่นั้น คนที่ตัวสูงไม่มากจะขี่ได้ไหม ความจริงแล้วนะครับ New Honda Forza 350 Road Sync นั้น ที่ดูด้วยสายตามันจะดูใหญ่โต แต่ความสูงของเบาะนั่งก็ไม่ได้สูงมากกว่ารถสกูตเตอร์ในคลาสเริ่มต้นไปมากสักเท่าไหร่นะครับ สูงกว่าไปประมาณ 2-3 เซนติเมตรเท่านั้น ดังนั้นแล้วเมื่อลองคร่อมดูกันจริงๆนะครับ ก็ยังสามารถเอาขาทั้งสองข้างลงพื้นได้ โดยคนที่ไม่สูงมากนักก็อาจจะลงได้ไม่เต็มเท้า แต่ก็สามารถเลือกเท้าข้างใดข้างหนึ่ง ลงให้เต็มเท้าก็ได้นะครับ แต่ถ้าอยากจะลงให้เท้าทั้งสองข้างให้มั่นใจขึ้น จะมีทริคก็คือ ในจังหวะที่รถจอดติดไฟแดงนั้น คนที่ตัวไม่สูงมากนัก ก็สามารถเลื่อนสะโพกมาด้านหน้า จนมาถึงส่วนของเบาะนั่งที่ความกว้างแคบลง เพื่อให้เอาเท้าลงพื้นได้ง่ายขึ้นนั่นเอง เพราะว่ารถรุ่นนี้ไม่ต้องเข้าเกียร์ทำให้ตอนออกตัวเราสามารถที่จะบิดรถออกไป พร้อมๆกับขยับสะโพกกลับมาในตำแหน่งปกติได้นั่นเองครับ ซึ่งวิธีการเลื่อนสะโพกแบบนี้สามารถใช้ในตอนที่ต้องคร่อมรถเพื่อเข็นเดินหน้าหรือถอยหลังได้ด้วย สรุปแล้ว New Honda Forza 350 Road Sync นั้น สามารถขับขี่ได้หลากหลายสรีระทั้งผู้ชายและผู้หญิง แต่อาจจะต้องปรับตัวกันสักพักหนึ่งครับสำหรับคนที่ไม่เคยขี่มาก่อน เพื่อให้ชินกับมิติและ character ของตัวรถ แต่ไม่นานครับ รับรองได้ว่าคุณจะสามารถใช้งานรถคันนี้ในชีวิตประจำวัน ในการจราจรที่ติดขัดได้อย่างสนุกและมั่นใจแน่นอนครับ